เกมนี้ทำขึ้นมาจากความรู้สึกกลัวในวัยเด็ก ตอนที่ปิดตาขณะกำลังอาบน้ำ ปกติเขาปิดตาตอนอาบน้ำกันด้วยเหรอวะ Angryyyslipper นะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Rinse and Repeat กันอ๋อมีทางเดินสองทาง ทางนู้นเหมือนจะไกลกว่านะไหนเราลองไปตรงไกลกว่าสิ
สงสัยไม่อยากอาบน้ำ
อ้าว
พบ1 ใน 3ของตอนจบ
อ้าว นี่คือจบเกมไปเหรอ เออ จบง่ายดี โอ้เอ้ย อะไรแดงๆเต็มไปหมดเลยจีอ๋อ เราต้องถอดเสื้อก่อนโอ้ย มีรอยเลือด ไหนเราอาบน้ำสักหน่อย ขอน้ำอุ่นๆ หลังเลิกงาน โอ้ฝักบัวก็ยังเปื้อนเลือด ทำไมเลือดมัน อ้าว เราไม่ปิดประตูเหรอ วายโป๊โอ้ แล้วทีนี้เราล้างตัวเสร็จแล้ว ต่อไปก็ล้างผม เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันมืดอ่ะ เกิดอะไรขึ้น หรือว่าผมมันปิดหน้าหรือเปล่า มันก็เลยต้องมืด ล้างต่อก็ได้อะ ว้าว อะไรอ่ะ เดี๋ยวขอออกไปปิดประตูก่อน อ้าว ออกไม่ได้ <laughs> โอ้ เรากดให้เสร็จ มีเสียงอะไรอ่ะ เรากดให้เสร็จทีเดียวแล้วเราค่อยปล่อยดีไหม เผื่อเจอผีก็จะได้เจอทีเดียว เอาใบออกมา เสร็จแล้ว
คุณอาบน้ำเสร็จ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เราอาบน้ำเสร็จแล้ว
พบ2 ใน 3 ของตอนจบ
อ้าวจบ หรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือเราปิดประตูก่อนเถอะ เอามันปิดประตูไม่ได้อ่ะปะโถ มีอะไรให้เราใช้ในการต่อสู้ได้บ้าง เฮ้ย กดชักโครก ล้างสิ่งไม่ดีออกไปจากตัว เราคงต้องอาบต่อแล้วล่ะ <laughs> มาไอ้นี่แหละ ไอ้ล้างแฮนี่แหละ ขอสักครึ่งหนึ่งอะ อู้ ฉันว่า ไอ้ตอนที่มันมีเสียงกึกๆตอนท้ายๆอ่ะ มันน่าจะมีอะไรแน่ๆเลย ดีที่มีแค่3ตอนจบ ถ้ามี5ตอนจบนี่ฉันอาจจะตุยไป มันมาอีกแล้ว นี่แหละ ไอ้ครึ่งหลังนี่แหละ ไม่อยากหันไปทางนู้นเลยเว้ย หันไปทางอื่นได้ไหม ขอหันทางนี้ หันใส่กำแพงแล้วกัน
คุณตาย ความกลัวกลายเป็นจริงแล้ว พบ3 ใน 3ของตอนจบ
เอาล่ะ ครบ3ตอนจบแล้วนะ เราลาก่อนละ เฮ้ย มันมี Secret End ด้วยอ่ะ คือกลัวแม่งก็กลัวนะ แต่ก็อยากรู้ว่า เราแอบไปดูคนอื่นเล่นมาละ ไอ้ Secret อันนึงก็คือ มาเราถอดเสื้อ แล้ว เราก็ไป หรือว่าจริงๆเสื้อเรามันจะมีแบบว่ายัน หรือว่ามีสร้อยพระอะไรอย่างงี้เปล่า
คุณเดินแก้ผ้าตรงเตง คิดอะไรอยู่เนี่ย พบ1 ใน 2ของตอนจบลับ
จริงๆเสื้อเรามันอาจจะมียันกันผีนะพอเราถอดปั๊บผีมันก็เลยมา อีกตอนจบหนึ่ง คือไอ้นี่นี่แหละก็คือต้องกดไปเรื่อยๆโอ้โว้โว้โอ้โอ้เดี๋ยวเพิ่งกดไป3 รอบ มันล้นขนาดนี้เลยเดี๋ยวเพื่อนกับเพื่อน
คุณทำบ้านน้ำท่วมประเสริฐมาก
แหมไม่ต้องชมขนาดนั้นก็ได้
พบ2 ใน 2ของตอนจบลับ
อ่ะ จบไปหมดแล้วถ้างั้น <laughs> เดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้วนะขอบคุณที่ติดตามนะแล้วก็เจอกันใหม่เกมหน้าจ้าบ๊ายบาย